มาแล้วครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษ ดีเซลรางที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานี ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ล่าช้า ประมาณ สามสิบสอง นาทีนะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนนี้ออกจากสุราษฎร์ธานีนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้านาทีนะครับ ของคืนเมื่อวานนี้นะครับ ออก คืนของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ มาถึงบ้านโป่งนะครับ ล่าช้า สามสิบสอง นาทีนะครับ ของเช้าวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขีดยาวเลยครับ มาไวไปไวนะครับสำหรับขบวนนี้ แต่วันนี้ล่าช้านะครับ สามสิบสอง นาทีนะครับ เมื่อถึง สถานีบ้านโป่งนะครับ ออกจาก สุราษฎร์ธานี คืนของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที มาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ของเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้หมอกลงจางๆนะครับ ขบวนนี้จะผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ ไม่จอดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ